ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมาตอบคำถามของ เอฟ ซี พวกเรานะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้นะครับถามมาในเรื่องของ Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับผมใช้ Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับได้เปลี่ยนคลัตช์ยกชุด ของยี่ห้อหนึ่งนะครับ กับกากบาทตัวท้ายนะครับซึ่งตัวติด เฟืองท้ายนะครับ เขาจะอย่างนั้นนะครับ แล้วมีอาการสั่นที่เกียร์สี่ ที่รอบความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ นะครับ จากนั้นเวลาออกตัวแล้วสั่น ไม่ทราบว่าเป็นอาการแบบนี้ เกิดจากตรงไหนครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับของคุณอดิศรนะครับ เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากการมาตอบนะครับ เออ ตรงไหนดีนะครับ จากประสบการณ์นะครับในวิธีของการซ่อมรถนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็ต้องไปดูนะครับว่า ก่อนซ่อมเนี่ยเรามีอาการแบบนี้ไหมนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนคลัตช์นะครับทั้งชุดเนี่ยยกเกียร์ลงมาปุ๊บเนี่ยอาการสั่นเนี่ยออกตัวมีไหมอาการสั่นปลายเกียร์สี่เนี่ยมีไหมนะครับ ลักษณะนี้ ถ้ามีมาก่อนนะครับเราก็ จะ วิเคราะห์อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีมาก่อนปุ๊บเนี่ยพอเปลี่ยนคลัตช์ ทั้งชุดปุ๊บแล้วเป็นเลยเนี่ย เปลี่ยนกากบาทแล้วเป็นเนี่ย นะครับแสดงว่าจุดที่เราต้องไปจับก็คือการ ที่เราเปลี่ยนไปนะครับอะไรที่เราเปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะครับแต่ เอฟ ซี บอกว่าอะไรนะครับยี่ห้อนี้นะครับค่อนข้างที่จะ เท่าที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างที่จะปัญหาน้อยนะครับคืออาจจะไม่มีปัญหาเลยก็ได้นะครับในวิธีของอะไรนะครับ กากบาทนะครับตัวท้ายนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็น ยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อค่อนข้างจะดีหน่อยผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับที่ปัญหาตัวตัวที่เราน่าสงสัยคือตัวไหนนะครับปัญหานะลักษณะนี้นะครับถ้าเราจะสงสัยให้ผมตอบเนี่ยคือตัวไหนนะครับตัวการประกอบนะครับ ต้องไม่มีนะครับต้องไม่มีปัญหานี้มาก่อนนะครับหมายถึงว่าก่อนเปลี่ยนคลัตช์ ยกชุดทั้งคันเนี่ยทั้งทั้งทั้งชุดเนี่ยต้องไม่มีปัญหาในเรื่องของการออกตัวสั่น มาก่อนนะครับจะเป็นลักษณะนี้ผมก็ วิเคราะห์ไปที่การใส่การประกอบนะครับของ ช่างนะครับ นี่นะครับเป็นแผ่นคลัตช์นะครับของ Toyota ดี โฟร์ ดี นะครับซึ่งการใส่การประกอบของช่างเนี่ยสำคัญนะครับผมนะครับกับเอ่อน้องๆที่ผ่านมาประสบการณ์นะครับซึ่ง ยกคลัตช์บางที ต้องยกถึงสามรอบนะครับเพราะใส่ประกอบ ไม่ดีนะครับไม่เอ่อไม่ถูกจังหวะนะครับไม่ถูกที่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็น การกดคลัตช์นะครับซึ่งจุดแรกเนี่ยที่ผม เกิดปัญหาเนี่ยในการใส่ประกอบก็คือจุดจุดนี้นะครับ จุด บริเวณรูน็อตนะครับรูน็อตเบอร์สิบสองเนี่ย นะครับทั้งหมดเนี่ยหก หกประมาณหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยลักษณะนี้นะครับคือพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยพอผมขันไม่ได้ปอนนะครับผมไม่มีผมไม่มีฟุตบอลนะตอนหลังนี่ตอนหลังนี่ฟุตบอลไม่ใช้นะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นนะครับแต่ความจริงแล้วมันจำเป็นนะฟุตบอลนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอจังเป็นช่วงหลังเนี่ยปุ๊บนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะฟุตบอลนะครับพอขันตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยถ้าเราขันไม่ไม่สมดุลกันปุ๊บเนี่ยทุกทุกตัวปุ๊บบริเวณเนี่ยบริเวณตัว หน้าหวีคลัตช์พวกนี้ลักษณะนี้นะหน้าหวีคลัตช์พวกนี้เขาจะ ไม่เรียบนะครับเขาจะไม่สม่ำเสมอนะครับเวลาเราปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์ไปปุ๊บเนี่ยบริเวณหวีคลัตช์เนี่ยเขาจะลงไม่สม่ำสม่ำเสมอพอลงไม่สม่ำสม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยเขาจะสั่นนะครับเวลาออกตัวนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ ฉะนั้นทางแก้คือเวลาขันนะครับขันพวกเอ่อน็อตเบอร์สิบสองนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับไล่ๆไปเนี่ยประมาณหกตัวเนี่ยต้องขันให้ได้สมดุลเขานะครับถ้ามีฟุตบอลก็ง่ายนะครับขันจับจังหวะฟุตบอลให้มันได้แรงของการขันทุกตัวหกตัวปุ๊บก็จบนะครับบริเวณนี้ก็จะเสมอนะครับแต่ถ้าไม่ไม่มีฟุตบอลปุ๊บเวลาขันไปปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวนี้เบามั่งไอ้ตัวนี้แน่นมั่งนะครับ ไอ้ตัวนี้เอ่อกลางๆมั่งไอ้ตัวนี้แน่นมั่งไอ้ตัวนี้เบาบ้างปุ๊บเนี่ย บริเวณ หน้า สัมผัสของซี่หวีคลัตช์เนี่ย มันจะไม่สม่ำเสมอจากนั้นปุ๊บเวลาออกตัวปุ๊บมันจะสั่นนะครับเพราะว่าแผ่นเพจมันลงไม่สม่ำเสมอนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะไปดูผมจะไปดูที่ไหนนะผมจะไปดูตรงเอ่อตรงนี้นะครับตรงบริเวณ บริเวณเอ่อ ก้ามปูนะครับนี่นะครับขาก้ามปูนะครับ นี่ครับบริเวณขาก้ามปูนะครับขาก้ามปูเราจะมีรอยบุ๋มนะครับเป็นรอยบุ๋มนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงปุ๊บอืม ขยายนิดนึงนะครับเราจะเห็นนะครับรอยเนี่ยรอยรอยลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เนี่ย นะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยบริเวณ รอยบุ๋มตรงนี้นะครับรอยเบ้ารอยเบ้าของก้ามปูตรงนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของการสึกหรออันก่อนนะครับอันเก่านะครับพอเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ปุ๊บเนี่ยจังหวะการขยับของข้าวก้ามปูเนี่ยมันอาจจะมีผลนะครับในเรื่องขององศาการขยับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยตรงนี้นะครับถ้ามันมีในเรื่องของการสึกหรอนะครับการทรุดนะครับ ในเรื่องของการสึกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีผลนะครับในเรื่องของการปล่อยคลัตช์นะครับคือการขยับของบริเวณเบ้าเบ้าตรงนี้ปุ๊บมันจะขยับพอขยับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีการบิดการเบี้ยวนะครับของการที่เราจะปล่อยคลัตช์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ถ้าที่ผมจะดูนะครับนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือบริเวณนี้นะครับ บริเวณ แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะดูนะครับ แล้วการจับน็อตสองตัวนะครับ เวลาเราจับน็อตสองตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างปุ๊บเนี่ยต้องให้เกิดความสมดุลนะครับ ระหว่างสากที่ ยันบริเวณขาก้ามปูนะครับ ถ้าไม่เกิดความสมดุลปุ๊บเวลาปล่อยคลัตช์สั่นนะครับ เครื่องจะสั่นนะครับรถจะสั่นนะครับ นี่นะครับ เวลามันยันไปปุ๊บเนี่ย มันจะยันที่ขาบริเวณก้ามปูนะครับ ขานี้นะครับ สากคลัตช์เนี่ยมันจะยันบริเวณขานี้นะครับ อันนี้ก้ามปูนะครับ อันนี้สากคลัตช์ ถ้าเราจับน็อตไม่สมบูรณ์ทั้งสองตัวเมื่อกี้นี้นะครับ สมมติขันตัวหนึ่งแน่นปุ๊บเลยนะครับ ขันตัวที่สองขันตามไปเนี่ย ถ้ามันขันบิดขันเบี้ยวปุ๊บเนี่ยเวลาปล่อยคลัตช์นะครับ ออกตัวปุ๊บสั่นนะครับ สั่นตั้งแต่ตอนออกตัวเลยนะครับ นี่คือเคย ประสบการณ์นะครับ ที่ผมเคยผ่านมานะครับ แล้วก็ หาปัญหาการสั่นไม่เจอนะครับ ว่าไม่รู้สั่นสั่นยังไงนะครับ หรือถึงสองรอบสามรอบนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ เป็นที่บริเวณตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างเองนะครับลูกยางข้างในนะครับ มีโอกาสพอมันพอมันเราเราใส่เปลี่ยนแม่แคปใหม่ปุ๊บการขยับของลูกสูบเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันขยับนะครับพอขยับปุ๊บเนี่ยองศาการบิดการเบี้ยวเนี่ยมันอาจจะมีนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดการสั่นตามมาได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องพิจารณานะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะต้องพิจารณานะครับ ในเรื่องของการออกตัวสั่นนะครับ การตั้งคลัตช์นะครับ การตั้งบริเวณขาคลัตช์นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่างจะต้องไล่นะครับ ในวิธีของการสั่นนะครับ นี่นะครับเป็นสี่ห้าตัวที่ผมบอกมานะครับ ลักษณะนี้ก็ต้องไล่นะครับ แต่ระบุต่อเจาะจงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยไม่ได้นะครับจะต้องไล่นะครับ ก่อนมาซ่อมเนี่ยมาเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยเอ๊ะไม่เป็นไม่สั่นนะครับ พอหลังเปลี่ยนปุ๊บสั่นเลยนะครับ การประกอบนะครับของ ช่างเนี่ยสำคัญนะครับ ประกอบบิดไหมประกอบเบี้ยวไหมประกอบฝืนไหมนะครับ ประกอบไอ้น็อตเนิร์ดเนี่ยคือลักษณะว่า เออใส่แน่นไหมนะครับ หรือแน่นเกินไปหรือหลวมไหมหรือไม่พอดีหรือไม่สมดุลลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เกียร์สี่เนี่ยเวลาออกตัวปุ๊บสั่นสั่นสั่นปุ๊บเนี่ย ถ้าสั่นแบบสะบัดสะบัดบริเวณหัวเกียร์เนี่ย มันก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นไปได้นะครับ จากการที่เอ่อบริเวณเอ่อลูกปืนปลายเกียร์สี่อาจจะมีการคอนการหลวมหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับ หรือลูกปืนเอ่อบริเวณราวล่างเนี่ยเป็นไปได้ไหมพอถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมันเกียร์มาแล้วเนี่ย เจอเศษลูกปืนไหมถ้าเจอเศษลูกปืนก็เป็นไปได้นะครับ ว่า ลูกปืนราวล่างอาจจะมีการเสื่อมนะครับ การแตกนะครับ เพราะว่าถ้าลูกปืนราวล่างมันเสื่อมมันแตกปุ๊บเนี่ยมันในบริเวณเกียร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ว่าเกียร์สี่เนี่ย เวลาวิ่งไปปุ๊บสะบัดแล้วสั่นนะครับไม่เป็นไปได้นะเพราะเกียร์อื่นไม่เกียร์อื่นไม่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 เป็นนะครับ เป็นเกียร์สี่เกียร์เดียว ก็เป็นไปได้นะครับ จุดสังเกตก็คือเวลาถ่ายน้ำมันเกียร์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามีเศษลูกปืน เกียร์เนี่ยออกมามาหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีนะครับก็ หวังใจในระดับหนึ่งว่าเกียร์ไม่มีปัญหาลูกปืนเกียร์ไม่มีปัญหานะครับการสั่นนะครับ แต่จุดสำคัญเนี่ย จุดนี้เลยนะครับก่อนเปลี่ยนเนี่ย ไม่มีอาการสั่นนะครับแต่หลังเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยอาการสั่นเกิดนะครับ จุดนี้เลยนะครับคือจุดการประกอบของช่างนะครับ ถึงจะเป็นอะไรแท้นะครับอะไรดีๆนะครับ แต่เวลาประกอบ งานเนี่ยถ้าประกอบชิ้นงานออกมาไม่ดีไม่สมดุลปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะสั่นนะครับออกตัว มันมีสูงนะครับ ถามว่าเจอบ่อยไหมบ่อยนะครับผมกับของผมเนี่ยบ่อยนะครับผมเนี่ยเป็นบ่อยเลยนะครับ ประกอบมาปุ๊บสั่นตึ๊ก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 นะครับบางทีถ้า เออสั่นนิดเดียวเนี่ยเราก็บอกลูกค้านะครับใช้ไปก่อนนะครับอีกประมาณสักสองเดือนเนี่ย สามเดือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับเพราะว่าแต่ผมไม่ยก เกียร์ลงมาอีกทีนึงนะครับลูกค้าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ไปก่อนนะครับก็ใช้ไปปุ๊บพอวันหลังมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาบอกว่า ช่างมันหายสั่นแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านบอกจริงนะครับประมาณสองสามเดือนนะครับมันหายสั่นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเริ่มปรับสภาพบริเวณหน้าแป้น แผ่นคลัตช์กับจานกดนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ถ้ามันไม่หายสั่นผมก็ต้องยกเกียร์ลงนะครับแล้วก็ต้องมาดูอีกทีนึง ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ หรือเป็นที่บริเวณ จานไฟวีนไหมหน้าไฟวีนเนี่ยมันไหม้ไหมมันอะไรไหมนะครับลักษณะนี้นะครับช่างจะดูอย่างนี้เองนะสามสี่จุดเนี่ยที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับ วิธีของการสั่นออกตัวเนี่ยช่างจะดูลักษณะอย่างที่ผมบอกมานะครับ ตัวแผ่นคลัตช์นะครับ จานกดคลัตช์นะครับอะไรดีไม่มีปัญหานะครับดูหน้าสัมผัสของไฟวีนะครับเลี่ยมแปดไม่มีปัญหาการไหม้นะครับ ดู ดู กาปูนะครับว่าร่องกาปูอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับว่า ไม่สึกนะครับแล้วก็ ไม่ทรุดนะครับ นะครับแล้วก็ดูบริเวณ ตัว ปั๊มนะครับปั๊มคลัตช์นะครับคลัตช์บนคลัตช์ล่างนะครับ เวลาไล่ก็ต้องไล่ลักษณะนี้นะครับลักษณะการไล่ของช่างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ไล่ไปตาม step นะครับแล้วก็ไล่ไปตามวิธีของ การค้นหาปัญหาของช่างซ่อมรถนะครับ แต่จุดแรกเลยเนี่ย การใส่ประกอบของช่างเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้ามาถ้ามาไล่ผมฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไล่ใหม่นะครับเผื่อผมผมจะยกเกียร์ลงใหม่นะครับถ้ามาไล่ลักษณะนี้นะครับถ้ามาบอกลักษณะนี้นะครับ เนี่ยพี่ผมไปผมไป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 เปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้วก็ ก่อนเปลี่ยนเนี่ยพี่มันไม่เป็นไรเลยมันออกตัวไม่สั่นนะครับแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับพอหลังเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยปัญหาเกิดเลยนะครับ ออกตัวสั่นแล้วก็ปลายเกียร์สี่นะครับเวลาเข้าเกียร์สี่ปุ๊บ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันสั่นนะครับ ลักษณะนี้ผมบางทีผมต้องยกเกียร์ลงอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไปทบทวนในเรื่องของการประกอบ ของช่างนะครับที่ผ่านมาว่าโอเคไหม ประกอบได้สูตรไหมประกอบอะไรต่างๆนานาได้ได้ได้สูตรไหมลักษณะนี้นะครับมีการฝืนมีการขัดอะไรไหมนะครับ การใส่น็อตเป็นยังไงยังไงนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะครับผมก็จะดูหน้าสัมผัสนะครับว่า เออหน้าสัมผัสเนี่ยมันเต็มไหมนะครับหน้าสัมผัสของแผ่นคลัตช์นะครับกับไฟวีนนะมันเต็มไหมหน้าสัมผัสมันมีอะไร บิดอะไรเบี้ยวไหมอะไรหน้าสัมผัสที่มันเอ่อมันจับไม่เต็มไหมลักษณะนี้นะครับก็ต้องไปค้นหานะครับปัญหานะครับที่ เกิดขึ้นนะครับในวิธีของแผ่นคลัตช์นะครับเป็นไปได้นะครับแนะนำนะครับแนะนำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ว่าอะไรนะไม่ได้บอกผมมาด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แนะนำนะครับถ้า ถ้าถ้าขับไปต่อประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ ถ้ามันดีขึ้นก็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 ขับไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามัน คิดว่ามันไม่แน่ใจปุ๊บก็ไปหาช่างใหม่นะครับหรือหาช่างคนใหม่นะครับเพื่อที่จะให้เขาถอดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างคนเก่าเนี่ยถ้าเราไว้ใจนะครับเราวางใจปุ๊บเนี่ยเราก็ กลับไปหาช่างคนเก่าได้นะครับให้ช่างคนเก่าเนี่ยเขาจัดการให้นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะช่างนะมันเป็นลักษณะการออกตัวแล้วมันสั่นนะคือก่อนหน้านี้ก่อนมาเปลี่ยนปุ๊บมันไม่สั่นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ไล่ตามอย่างที่ผมบอกนะครับเจอแน่นอนนะครับ แผ่นคลัตช์หวีคลัตช์นะครับน็อต จับ หวีคลัตช์เนี่ยหกตัวเนี่ยมัน โอเคไหมนะครับมันได้สมดุลกันไหมหน้าของมันเนี่ยหน้าของหวีคลัตช์นะครับจากภาพที่ผมให้ดูไปนะครับว่ามัน เรียบสม่ำเสมอกันไหมนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บก็ดูหน้าสัมผัสของ บริเวณไฟหวีนะครับว่ามันมีรอยไหม้ไหมรอยคลื่นไหมนะครับ แล้วจากนั้นหลังจากนั้นปุ๊บก็ดูในเรื่องของ บริเวณ กากบาทนะครับตัวหลังนะครับที่เปลี่ยนไปเนี่ยน็อตกากบาทเนี่ย นะครับใส่แน่นไหมนะครับ ใส่บิดไหมรวมไหมลักษณะนี้นะครับใส่ฝืนไหมปีนเกลียวไหมลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหาและไล่ปัญหานะครับโอเคนะครับเนี่ยเป็นการตอบคำถามนะครับตอบได้แค่นี้นะครับเพราะว่า ถ้าเล่าให้ผมละเอียดลงออกมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมจะตอบได้เยอะกว่านี้นะครับแต่เล่ามาขนาดนี้ก็พอจะจับจุดได้นะครับว่า เอออาจจะเป็นในในเรื่องของการประกอบของช่างนะครับซึ่งประกอบมาอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ส่วน ไม่ได้สมดุลนะครับประกอบมาเออไม่ดีนะครับไม่ได้เออที่ของมันนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในขณะที่ก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหาเลยเรื่องการสั่นนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ นะครับแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องการสั่นมาก่อนหน้านี้ปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องไปดูลูกปืนราว ราวลูกปืนราวเกียร์ตัวล่างนะครับอาจจะมีการแตกนะครับเริ่มแตกปุ๊บพอเริ่มแตกปุ๊บเนี่ย เออเกียร์สี่นะครับเริ่มสั่นนะครับ เริ่มสั่นปุ๊บอาจจะเริ่มขยับได้ครับแล้วมันจะทำให้การออกตัวเนี่ยสั่นไปด้วยก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ นะครับนี่นะครับเป็นการตอบคำถามนะครับของ เอฟ ซี นะครับที่ถามเข้ามาเมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับไปเจอผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับ ในช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับผมจะ วาง เพจนะครับไว้ด้านล่างนะครับ Facebook ช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับอยู่ในกลุ่มของ พี่ๆน้องๆนะครับในวงการช่างนะครับซึ่งผมไปไลฟ์สดในช่องนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปวิเคราะห์เราเรื่องปัญหารถยนต์นะครับจากประสบการณ์สามสิบปีนะครับแห่งวิถีของ วงการรถยนต์นะครับ สิ่งใดรู้ก็จะให้เต็มร้อยนะครับสิ่งใดไม่รู้ก็จะกลับไปศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อที่จะมาตอบมาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังนะครับในวิถีของ ปัญหารถยนต์นะครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคำถามต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ